สวัสดีค่ะ ดิฉันวรยาศรีพลค่ะ Nurse Case Manager เบาหวานความดันโรงพยาบาลหนองคายค่ะ ปัจจุบันเราได้มีโอกาสได้ดูแลคนไข้ที่เป็น เอ็น ซี ดี นะคะ รวมประมาณเกือบ สองหมื่น คนในโรงพยาบาลหนองคายค่ะ ซึ่งพบว่ายังมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และก็ระดับความดันโลหิตยังยังควบคุมยังไม่ได้นะคะ แล้วส่งผลทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดตามมา ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะคะ ซึ่งมีพบเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นจึงคิดว่าในส่วนของการที่เราได้ดูแลคนไข้ในเขตคับเมืองหนองคาย ซึ่งประกอบไปด้วย Nurse Care Manager ที่อยู่ตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ แล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงพยาบาลหนองคาย ประกอบไปด้วยทั้งคนไข้ที่อยู่ในนอกคลินิกเบาหวานความดัน เราจึงเล็งเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเองจะต้องมีความรู้และทักษะ จึงได้มีการอบรมผู้ที่เป็น Nurse Care Manager ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หน่วยบริการด้วยกันนะคะ ซึ่งเราได้อบรมไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อหวังผลว่าเราจะมีทักษะในการที่จะไปดูแลคนไข้ในพื้นที่ ซึ่งมีจำนวนคนไข้ เอ็น ซี ดี ที่รับบริการที่ในรบตประมาณ สี่พัน คนค่ะ เพื่อหวังผลว่าคนไข้ที่อยู่ในพื้นที่นั้นจะได้รับการดูแลทั้งกายจิตสังคมไปด้วยกันเป็น Holistic Care ค่ะและในลำดับต่อมาเราได้มีการจัดอบรมในกลุ่มผู้ป่วยที่ uncontrolled นะคะในคลินิกเบาหวาน ซึ่งประกอบไปด้วยคนไข้เบาหวานที่มีฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ที่มากกว่า แปด แล้วก็คนไข้ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของ ซี เค ดี stage สอง ถึง สาม บี นะคะ ซึ่งอาจจะ turn stage ไปเป็น ซี เค ดี stage สี่ ได้ จึงได้มีการคิดวางแผนที่จะทำให้คนไข้กลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเราได้มีการจัดอบรมนะคะ แล้วก็สร้างแรงจูงใจ motivation ให้คนไข้นั้นได้รู้รู้ในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับโรคที่คนไข้เป็นอยู่ รู้ในเรื่องของความเข้าใจตัวเอง ในเรื่องของกายกับจิต แล้วสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สามารถที่จะอยู่กับโรคที่คนไข้เป็นอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ เราจึงได้มีการสร้างแรงจูงใจไปแล้ว เราก็จะมีทำให้คนไข้นั้นมีคุณค่าในตนเอง โดยใช้เครื่องมือของสติบำบัดเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องโดยฝึกทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการฝึกสมาธิกับการจัดการความเครียดค่ะ ครั้งที่สองจะเป็นเรื่องของการฝึกสติกับชีวิตประจำวัน ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการยืน การเดิน การนอน การนั่ง แล้วก็กิจในการทำงาน เพื่อให้ผู้รับบริการนั้นรู้ลมหายใจ แล้วก็รู้ในสิ่งที่กิจที่กำลังทำอยู่นะคะ ครั้งที่สามจะเป็นเรื่องของสติกับการกินค่ะ ซึ่งจะทำให้สติในการกินนั้นจะได้รู้ว่าคนไข้นั้นจะหยิบจะทานอะไรจะได้มีสติในเรื่องของการกินนะคะ ส่วนครั้งที่สี่จะเป็นสร้างสติให้เป็นวิถีค่ะ เพื่อที่จะให้คนไข้นั้นผู้รับบริการนั้นนะคะ มีการใช้ในการฝึกสติ เป็นเป็นวิถีเช่นอาจจะทำฝึกสมาธิฝึกสติบำบัดนี่นะคะก่อนจะเข้านอนแล้วก็หลัง ตื่นนอนนะคะโดยการฝึกสมาธิอยู่ที่ สิบ นาที body scan อยู่ที่ ห้า นาที สติกับการรู้สึกกาย ห้า นาที สติในการที่เป็นสติเมตตาอีก ห้า นาทีนะคะรวมแล้วก็คือ สามสิบ นาทีต่อวันค่ะหลังจากนั้นเราก็ได้มีการวางแผนในทีมของสหสาขาวิชาชีพในโรงพยาบาลหนองคายรวมถึงนโยบายของท่านหัวหน้าพยาบาลนะคะส่งผลให้เป็นนโยบายของโรงพยาบาลเพื่อให้ทางผู้ที่เป็นหัวหน้างานแล้วก็แบ็กออฟฟิศนั้นสามารถที่จะมีสติในการทำงานในขณะที่เรามีภาระงานที่ค่อนข้างมากมีความสุขในเรื่องของการทำงานทำงานร่วมกันกับกับผู้อื่นได้สามารถทำให้ผลของการดำเนินงานของเราประสบความสำเร็จจากการที่เรามีสติมีสมาธิในการทำงานโดยใช้เครื่องมือของสติบำบัดค่ะเราคิดว่าผลการที่เราได้มีการฝึกในตัวของไม่ว่าจะเป็นของผู้ให้บริการในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในตัวของผู้ป่วยเองที่อาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือความดันโลหิตสูงได้แล้วก็รวมทั้งเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลหนองคายไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นผู้บริหารหัวหน้างานหรือแบ็กออฟฟิศนั้นสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีความสุขในขณะที่มีภาระงานที่จะมีจำนวนมากที่ยังมีอยู่ให้มีความสุขกับการดำเนินชีวิตแล้วก็สามารถทำงานที่ยุ่งยากนี้อย่างมีความสุขได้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 เป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวชิราพรศรีภักดี นักโภชนาการชำนาญการ ผู้ให้คำแนะนำด้านพฤติกรรมการควบคุมอาหารเบาหวาน ของคลินิกเบาหวานและความดันโลหิตสูง โรงพยาบาลหนองคายค่ะ ก็ในส่วนของการดูแลพฤติกรรมของคนไข้ที่คลินิกเบาหวานนะคะ ในการที่เราได้นำโครงการดีๆของ บี พี เอส ซี การนำสมาธิสติบำบัดเข้ามาใช้ เดิมทีนะคะ คนไข้ของเราก็จะมีภาวะความเครียดค่ะ ในการที่คุณหมอส่งเข้ามาการให้ความรู้ด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ คนไข้นอกจากมีความเครียดแล้วก็จะมีความวิตกกังวลค่ะ พอสะสมเข้ามากๆนะคะ ว่าจะควบคุมพฤติกรรมยังไงให้สามารถรักษาสุขภาพหรือว่าผลตรวจออกมาดีนะคะ คนไข้วิตกกังวลแล้วก็รวมไปถึงเกิดปัญหาของ ของครอบครัวเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ในส่วนของโครงการนี้นะคะ นักโภชนาการก็นำโครงการ บี พี เอส ซี เข้ามาบำบัดคนไข้นะคะ ให้คนไข้ทำสมาธินะคะ แล้วก็เกิดสติในการบำบัดการรับประทานอาหาร ในส่วนของคนไข้นะคะ ที่คุณหมอส่งมาพบให้ทำเกี่ยวกับ บี พี เอส ซี นะคะ สมาธิบำบัดในการรับประทานอาหาร คนไข้ที่นำไปใช้นะคะ ก็ ได้มีการถ่ายทอดบอกเล่านะคะว่าสามารถทำให้เกิดการควบคุมอาหารได้ดีขึ้นค่ะ เพราะคนไข้จะตระหนักมีความเข้าใจนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าความรู้ที่ได้รับนะคะนำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช้ที่บ้านได้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากคนไข้เข้าใจแล้วก็ตระหนักในเรื่องของอาหารและก็โรคนะคะว่าเราจะสามารถอยู่ร่วมกันและควบคุมด้วยวิธีใดให้เกิดความสุขสำหรับคนไข้ค่ะ
ชื่อตึงอินทวงศ์ครับบ้านเลขที่ห้าหมู่สองบ้านเดือครับมีโรคประจำตัวก็คือโรคความดันครับเป็นโรคความดันไปอบรมมาจากโรงพยาบาลแล้วผมก็มากัง ยามมื้อแลงมาก็มานั่งสมาธิ เหมือนที่อาจารย์เพิ่นฝึกให้หั่นละเออ วันละประมาณสี่ห้านาทีนี่ล่ะ แล้วก็ เราก็ค่อยทำไปเรื่อยๆเออแล้ววันนี้ก็เราก็กินยาตามหมอ ตามหมอสั่งสมัยก่อนหน้ามืดนะ เออเวลาเราไปทำการทำงาน หน้าเราสิมืด เออเฮ็ดงานก้มเงยก้มเงยสิเพราะว่าความดันของเราสูง ครับ แล้วบัดนี้เพื่อเราไป มากินยาแล้วก็มาปฏิบัติ เหมือนที่เราไปอบรมนะ มันก็ค่อยเบาบาง เออเคยเป็นวินเป็นเวียนก็สิลดลงหน่อยๆสินะทุกว่าภาคิดก็ ดีครับเพราะว่าเราทำใจให้เบิกบาน เราก็บ่คิดอะไร มากมายนั่งสมาธิครับไปเรื่อยๆแล้วก็ออกกำลังกาย ธรรมดาก็ เหมือนอาจารย์ที่ฝึกให้นั่นล่ะ เราก็ค่อย ไปเรื่อยๆแล้วก็การปวดแข้งปวดขาเราก็สุขภาพมันก็ เริ่มดีขึ้น เพราะว่าเราออกกำลังกายเด้ คนส่วนมากบ่รู้จักว่า ผมป่วยเด้ เพราะว่าผมไปทำการทำงานไปเกี่ยวหญ้าอยู่ เออเป็นปกติ เออ คน ไทบ้านเราสิบ่ค่อยรู้จักดอก ว่าผมป่วย
และท้ายนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ว่าจะเป็นผู้รับบริการไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้ที่ได้ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลหนองคายที่มีความเครียดสะสมได้สามารถใช้เครื่องมือที่เป็นสติบำบัดนี้เข้าไปมีส่วนช่วยในเรื่องของการกำจัดความเครียดและทำให้การทำงานที่มีความยุ่งยากนั้นสามารถจัดการได้อย่างมีสติแล้วก็ทำงานได้อย่างมีความสุขในขณะที่เราใช้เครื่องมือนี้อย่างต่อเนื่องให้เป็นวิถีสติเมตตาที่เราพูดถึงนี้ให้สามารถเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวันแล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขต่อไปค่ะ